สับเอาพันยาเหรอเอ้ย พันยาทำไมไม่กลางไอ้วอ
สวัสดีครับวันนี้ผม แบนสายชิวนั่นเองนะครับ เพิ่มเติมก็คือเสียงหล่อขึ้น วันนี้ผมก็จะมาหนึ่งๆกับน้องชายครับโดยใช้นี่ครับ อาดัมนะครับ นี่ตัวละครอาดัมมันเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอวะเพิ่งรู้ว่าเนี่ย ใช้ตัวละครอาดัมคือไม่มีทักษะอะไรเลยนะครับ น้องชายผมก็เหมือนกันนะครับ และแล้วนะครับมันก็ได้เวลา เริ่มเกมแล้วนะครับจะไปอยู่ในเกมเลยนะ ป้ายสวัสดีครับ ก็อยู่ในเกมแรกนะครับผม นี่นะครับก็ไม่ได้เอา skill ตัวละครอะไรมาเลยนะครับเอาแต่อาดัมมานะ ต่างคนต่างใช้อาดัมนะครับ นะครับดันไปครับมันว่ามันฝึกอีเซิร์ตมายิงคมขึ้นกว่าเดิมลองดูว่าจะคม ว่ะเฮ้ยคมจริงว่ะ ครับเกมที่2ครับไปเฮ่งยิงกันนาน ส่วนนี้เอาไงเป้ง กระโดดเป้ง โดนขา พันยาแป๊บ เดี๋ยวสิตาย เดี๋ยวนะ อาดัมปะทะอาดัม นี่ก็ยิงเริ่มคมขึ้นแล้วก็ดี มันจะได้สูสีกันหน่อย โดนนะไอวอลไม่ต้องตั้งเลยอ่ะ หนึ่งหนึ่งกันเลย รู้กันไป ใครดีใครอยู่ นี่ไป ปุ๋ย อะไรวะเหลี่ยมหรือ พันยา พันยาเสร็จแล้ว เป้ง มาไง เป้ง เป้ง
ว่าไงจังหวะนี้ จังหวะนี้ก็พันยาก่อนครับไม่ว่าไงหรอกครับ มา เป้งอ้าวดีเลย เห็นเซิร์ฟ ผมรู้แล้วครับทำไมเน็ตผมไม่ดีครับเน็ต สัญญาณไม่เสถียร เวลายิงโดนหัวก็แบบ ยิงปุ๊บแล้วยังไม่ทันตายแล้วก็ตายทีหลังอะไรประมาณเนี้ย ฮึบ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  ติดเล่นอยู่ครับเดี๋ยวตายคาแต่เล่นอยู่เดี๋ยวเลยจะตาย เพลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดด ซับเอาพันยาเหรอเอ้ย พันยาทำไมไม่กลางไอ้วอ ชืบเกมที่4หรือนี่ เป้ง เป้งโดนเป้งเอาอุ้ยจังหวะนี้ก็พันยาสิครับ ไหน มาดูสิเต้นรอเลย เฮ้ย มา จะปึ๊บเป่ง ติดตาตะกี้นี่ติดเล่นมากเกินไปครับ <laughs> ติดเล่นมาตั้งแต่ยิงหัวได้รอบที่2ครับ จังหวะนี้ วางเป้าเลย เป้งไงวางเป้านิ่ง จังหวะนี้ก็3-3เท่ากันแล้ว ดันมา ดันมันเลย เป้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเน็ตปิ้งเน็ตปิ้นโอ้โห200แป๊บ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  เน็ตน่าจะพอเล่นได้อยู่แล้วครับ50กว่าๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนเป้งเรียบร้อยวางเป้านิ่ง ดันมาละ พันยาก่อน เอาเฮ้ยมาตอนไหนวะเอานอนทำไมครับ นอนทำไมครับน้องชาย มาโดดออกมาโดดออกมา เป้ง ไม่ล่วง เป้ง
เอาดันมาแล้วเหรอจังหวะนี้เปร่งไม่โดนโดนตัวครับจังหวะนี้ เก็บ โฮยาคือจะไม่ได้พันแล้วหลับมาเฮ้ย สังหาร กระโดดซับ เป้ง นี่กระโดดซับเป้งไม่โดนกระโดดยิงเป้งไม่โดน กระโดดหนี กระโดดหนีมาพันยาฝั่งนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เอาไงเอาไง เอาดิเป้งอุ๊ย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  เป้งเอ้ยเอ้ยอุ๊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 ยพันยาละพันยาละ ยากล่องสุดท้ายหมดไปเรียบร้อย มา กระโดดปิ้งฮู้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 โดนนัดนั้นไป ถึงขั้นพันยา มาเรามารอ เรามารอเรามารอ ว่านี่เริ่ม กระโดดยิง เป้ง ล่วง มาแล้วครับก็ได้นำมา5-4แล้วนะครับ มีแววชนะอยู่นะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยลูกซอง เป้งเอาเก็บนะครับเก็บนะครับน่ะ คือตอนนี้น้องชายผมบอกว่า ดวลลูกซองกันนะครับก็ต้องดวลนะ เป้งเอาตายเหรอ โอ้เน็ตมันปิงอะ <laughs> มัน ยังคิดดูนะครับเนี่ยนี่ขนาดสัญญาณผมไม่ค่อยดีนะเนี่ยยังยิงโดนหัวนะคิดดูเอา ก็คือคมมันคมนะครับ ขนมันคม ไงหัวหมีกับหัวม้าลายอาดัม อาดัม vs อาดัมวัตสัน เป้ง ปิ้วไม่โดนปืนปิ้วยิงไม่โดนละ รีเสิร์ชแล้วก็แล้วกันจังหวะนี้ เป้ง อุ้ย ล่วงไปครับเจอนัดหนึ่ง สวัสดีครับ เหมือนมายืนไหว้ศพยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวพอ อันไหน อาชืบอะเฮ อาดัมอย่างหล่อ เฮ้ ไงแดง4v4ยังโก้